สุคติภูมิ หมายถึงภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นไปด้วยความยากลำบากมีวินัยว่า ทุกเขนะทุก ทุกตพาติทุกขติ ภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งสัตว์ทั้งหลายด้วยความลำบากชื่อว่าทุกขติภูมิอบายภูมิทั้งสี่คือนิรยภูมิเปติภูมิอสุรกายภูมิและดิรัจฉานภูมิชื่อว่าทุกขติภูมิเพราะเป็นภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งสัตว์ทั้งหลายด้วยความลำบากในอบายภูมินี้มีทุกขติสองอย่าง หนึ่งทุกขติภูมิโดยตรงกับทุกขติภูมิโดยอ้อมดูโดยตรงนะ ทุกขติภูมิโดยตรงหมายถึงภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งสัตว์ส่วนมากที่ต้องได้รับความลำบากโดยแน่นอนได้แก่สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์ ทั้งสาม พวกนี้ เมื่อเกิดขึ้นในภพใหม่ก็มีร่างกายใหญ่โตทันที เป็นโอปปาติกะกำเนิดกำเนิดมีสี่อย่างนะโอปปาติกำเนิดคือเกิดปุ๊บโตทันทีเลย ในบาง ประกรณ์เรียกสัตว์นรกเปรตอสุรกายว่าเปติ อย่างเดียวกัน เพราะมีการเกิดอย่างเดียวกันนอกจากนั้นรูปร่างกายยังเป็น อนิฏฐารมณ์เหมือนกันหมดเลยหมายความว่าที่เขาเรียกว่ามันทั้งสามอย่างนี้กับพวกเดียวกันแน่คือพวกเปรตวิสัยคือพวกอยู่ในอบายนั่นแหละ เพราะอะไร การเกิดของเขานั้นนอกจากรูปร่างหน้าตาแล้ว ยังเป็นอนิฏฐารมณ์เหมือนกันคือ ชีวิตเขานั่นแหละการเป็นอยู่ของเขานั่น อยู่ได้ อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา เห็นก็ไม่น่าปรารถนาที่เขาเห็นนะเห็นแต่สิ่งที่สวยงามๆฟังก็ฟังแต่สิ่งที่โหยหวนสะเทือนใจได้กลิ่นก็ได้กลิ่นที่ไม่น่าดม ได้ริมก็ได้ริมสิ่งที่ไม่น่าริม ในทั้งในอารมณ์ทั้งหมดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขานี่เป็น อนิฏฐารมณ์หมดเลยอารมณ์ที่ไม่ยินดีไม่น่าปลาบปลื้มไม่น่ายินดีไม่พอใจ อารมณ์ไม่ดี ไม่ได้พูดถึงการเป็นอยู่นะ เสื้อผ้าก็ไม่ไม่ผาสุกไม่มีใส่ไม่สบายทางร่างกายทางจิตใจก็ห่อเหี่ยวทนทุกข์ทรมานอันนี้ก็ ตระกูลเปรตจะเป็นอย่างนี้ ต่อมาก็ ทุกขติโดยอ้อมหมายถึงภูมิอันเป็นที่เกิดแห่งสัตว์ที่ได้รับความลำบากโดยไม่แน่นอน เช่นสัตว์ดิรัจฉานเพราะดิรัจฉานบางจำพวกเช่น พญาราชสีห์พญานาคพญาครุฑพญาสัตทันเป็นต้น เหล่านี้ล้วนมีฤทธิ์มากมีความสุขมากแม้สัตว์เลี้ยงบางจำพวกในในโลกปัจจุบันเราในในโลกมนุษย์เรานี่มีสุนัขนกไก่เป็นต้น เหล่านั้นเจ้าของรักหวงแหนปฏิบัติให้ได้รับความสุขสบายเป็นอย่างดี ก็นับว่ามีความสุขมาก ดิฉันพวกนี้จัดเข้าทุกขติภูมิโดยตรง ไม่ได้ จึงจัดไว้ในประเภททุกขติภูมิโดยอ้อมดังในเน ติอรรถกถาแสดงว่า อัป
อปายะ
ติรัจฉานะโยนิงทีเปติทุกขติ ทุกขติขหะเนนะเปติวิสยัง ทีเปติ พระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงกำเนิดดิรัจฉานโดยศัพท์ว่า อัปอปายะ ทรงแสดง กำเนิดของนรก เปรตอสุรกายทั้งสามรวม อย่างเดียวกันโดยใช้ศัพท์ว่าทุกขติ ฉะนั้นในบรรดาอบายภูมิทั้งสี่นี้นรกเปรตอสุรกายชื่อว่าทุกขติ โดยตรงดิรัจฉานเป็นทุกขติโดยอ้อมเพราะมันบางครั้งก็ได้กินเพชรดีกรีบ้างใช่ไหมแต่ถ้าเป็นพวกนั้นมันไม่ได้มีได้อร่อยเลยก็เกิดมา อาจจะมาโดยอ้อมแล้วมันก็เห็นได้ง่ายกว่าอย่างอื่นมันอยู่ในภูมิที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
หลวงพ่อคะพญาฉัพพรรณแปล
พญาสุทันเป็นพญาช้างที่ เก่งมากมีกำลังมาก อ่า อ่าเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ก่อนที่พุทธเจ้ามาเป็นเคยเป็นพญาสัตทันมาก่อน ที่เมียน้อยเมียหลวงช้างตัวเมียสองตัวแย่งกันนะนะ อ่าไปให้นายพรานมาฆ่าโอ้เรื่องยาว อ้าวต่อมา พยายามจะไวที่สุดนะบางคนนี่จะเรียนวันนี้วันเดียวแต่ไม่รอเลยนะคนไหนเรียนอยู่วัดก็ไปเรื่อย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  คราวนี้ก็วิ่งตามมาไปอ่าแล้วจะถ้าทำนี่ได้จะส่งไปในไลน์ให้จะตั้งกลุ่มหกคนนี่แหละ วิ่งตามมานะเขาไป
โยมต้องดูหลัง
อ่าเข้าใจอยู่นะบาง บางคนไม่เหมือนกัน บางคนก็มีเวลาเยอะเยอะนั่งก็แล้วนอนก็แล้ว เล่นเกมก็แล้วดูหนังก็แล้วโอ้ยเมื่อไหร่มันจะได้เดีย บางคนแทบขยับขยื่นไม่ได้ไม่มีเวลา แต่มันก็เท่ากันนั่นแหละ ยี่สิบสี่ชั่วโมง บุญต่างกัน แต่ ที่สำคัญนั่นเวลาเรามีเยอะแทนที่จะไป หาบุญให้กับตัวเอง ไปเอาอย่างอื่นอย่างนี้นะ ก็น่าเสียดายอีกนะ เขาบอกเสียชาติเกิด ทำลายเวลาไปทิ้งเปล่าๆ บุญก็ไม่ได้ จิตใจก็ฟุ้งซ่าน จิตใจก็ห่อเหี่ยว ไปวันๆหนึ่ง ถ้าเกิดเราล้มหายตายไปช่วงนั้นมันก็จะไม่รู้ไปไหนนะ ไม่ว่า จะกันอะไรได้เลยนะ ถ้าเราเรียนเรียนไปเนี่ย ถ้าเรียนเริ่มเล่มที่จบเราจะมองเห็นทางเลยว่าเอ้ยเราเนี่ยเสี่ยงนะวันๆหนึ่ง อ่าต่อต่อพยายามจะให้ไวมาสายก็มาสาย อบายภูมิมีสี่ อบายภูมิสี่ หนึ่งนิรยภูมินิรยภูมิ ได้แก่ภูมิของสัตว์นรกดิรัจฉานภูมิภูมิของสัตว์ดิรัจฉาน ภูมิของเปรตอสุรกายภูมิ จะได้แสดงอบายภูมิทั้งสี่โดยลำดับดังต่อไปนี่ยังไม่ได้แสดงเลยนะเกริ่นนำยาวเลยนะ อันที่หนึ่ง นิรยภูมิ คำว่านิรยภูมิเขาก็จำแนกเป็นศัพท์นะ นรกหมายถึงความเดือดร้อนความไม่มีสุข เพราะต้องถูกทรมานอยู่เป็นนิจ สัตว์นรกหมายถึงสัตว์ที่ถูกทรมานจนหาความสุขไม่ได้ เลย ภูมิของสัตว์นรกหมายถึงที่อยู่ของสัตว์ที่ต้องถูกทรมานจนหาความสุขไม่ได้ภูมิของสัตว์นรกนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า นิรย ภูมิ นิรยะเมื่อแยกศัพท์ก็คือนิคำหนึ่งอายะคำหนึ่งตะกี้เราเรียนอายะแล้วนะ นิแปลว่าเป็นบทปฏิเสธ คำหลัง นิตัวนี้เป็นปฏิเสธเหมือนอะที่เคยบอกนะอะนี่ก็ปฏิเสธคำหลังเหมือนกันนะ อายะแปลว่าความเจริญความสุขหรือกุศล ที่เราเรียนตะกี้นะ เมื่อรวมความแล้วนิรยะหมายถึงไม่มีความเจริญไม่มีความสุขหรือไม่มีกุศลเกิดขึ้น ดังวจนัตถะว่า อายติ วัฏฏีติอโยกุศลกรรมหรือความสุขความเจริญย่อมมีขึ้นเหตุนั้นกุศลกรรม หรือความสุขความเจริญนั้น จึงชื่อว่าอายะหรืออีกในหนึ่ง อานิยัปอนิตัป
อานิ อาทิตโพ
อยิตโพ สาธิตโพอโยสัตว์ทั้งหลายพึงปรารถนาความสุข ความสบาย ด้วยอำนาจกิเลสเหตุนั้น ความสุขความสบายนั้นจึงชื่อว่าอายะ นัตถิอโยเอถาติ นิรโย ความสุขสบายไม่มีอยู่ในภูมิใดเหตุนั้นภูมินั้นชื่อว่า นิรยะ คำว่านิรยะกับนรกจึงใช้ความหมาย อันเดียวกัน นิรยะหรือนรก นี้มีอยู่สี่อย่าง โอ้โหนี่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะเอามาดูอันนี้ก่อน คำว่า เคยได้ยินคำนี้ไหม นายนิรยบาล มันจะมีคำว่านิรยะนิรยะ นายนิรยบาลก็ เป็นผู้ดูแลก็ผู้รักษานรกผู้รักษาควบคุม ควบคุมสัตว์นรกนะเพราะควบคุมสัตว์นรกเพราะดูแลรักษา แปลว่าอะไร ปุญญาภิบาลมีคำว่าบาลอยู่ลงท้าย บุญรักษา ปุญปุญญาเนี่ยหรือว่าปุญปุญญะก็คือบุญนั่นแหละ บุญรักษาเออเพราะไหมเออ เดี๋ยวจะหาสติกเกอร์มาไล่แจก อ๋อมีสี่นี่ใช่ไหม นิรยะนี่นะคำนิรยะแปลว่านรกก็ได้นะ มีสี่อย่าง หนึ่ง มหานรกได้แก่นรกขุมใหญ่มีอยู่แปดขุมจำไว้นะ ที่รู้เนี่ย รู้ไปทำไมโอ้โหน่ากลัวก็น่ากลัวก็ดาบบัง
จะเลือกเอาตรงไหน
<laughs> เขาบอกว่าหมอที่จะเก่งนี่นะ ต้องรู้จักเชื้อโรคมันอยู่ยังไงหน้าตาเป็นยังไงมันขยายพันธุ์ได้ยังไง แล้วรู้แค่นี้ไม่พอต้องรู้ว่าแล้วจะกำจัดมันได้ยังไง จะทำไงมันถึงจะไม่เกิดขึ้นทำไงถึงจะสูญหายไป หมอผู้ฉลาดต้อง เรียนรู้เรื่องเชื้อโรคร้ายแรงแล้วก็ไม่ร้ายแรง แล้วก็รู้วิธีกำจัดโรคพระพุทธเจ้าของเราเป็นอย่างนั้น เขาว่าเป็น เป็นยอดของหมอก็ได้ เป็นเขาว่าเป็น เวชกรรมที่เยี่ยมยอดที่สุดในเวชกรรมคือพระพุทธเจ้า เป็นสารถียอดกว่าสารถีคือพระพุทธเจ้า เป็นครูยอดของครูก็คือพระพุทธเจ้า ถ้าจะสอนนี่นะหกคนเนี่ยท่านจะดูว่าอ๋อไพลินชอบตรงนี้ ให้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 ตรงนี้อ๋อจิ๋วชอบตรงนี้ท่านดูอัธยาศัย เหมือนเขาบอกเหมือนเหมือนเหมือนแม่รู้ลูก ลูกสามคนโยมโยม น้ำสีจะรู้ คนไหนมันชอบอะไรใช่ไหม คนนี้ชอบขี้เกียจตื่นสายชอบกินแกงส้มไอ้คนนี้ขยัน สอเราะเก่งเอาเข้าใจเก่งชอบขนมไอติมอะไรเงี้ยแม่จะรู้แต่บางครั้งลูกนี่ไม่รู้แม่ไม่รู้ใจแม่แต่แม่รู้เพราะแม่เลี้ยงมาเอง ไอ้คนนี้มันนิสัยอย่างนี้แหละพูดแล้วชอบเถียงไอ้คนนี้ เถียงเหมือนกันแต่เถียงในใจหน้า เงียบอะไรนะ ดื้อเงียบ แม่ย่อมรู้พุทธเจ้าเหมือนกันเลยรู้ยิ่งกว่านั้นอีกรู้ว่าไอ้จิ๋วชาติที่แล้วเกิดจากสวรรค์ชั้นไหน อ๋อแต่ก็เป็นนางฟ้ามันคิดผิดนิดเดียวเองก็เลยมาเป็นคน แล้วแต่ก่อนชอบอะไรก็รู้อย่างนั้นแล้วตายปุ๊บจะไปไหนรู้อีกนะถึงว่ารู้โลกอย่างแจ่มแจ้งท่านจึงได้สมญานามคำหนึ่งว่าเป็นสัพพัญญู แปลว่ารู้ทุกเรื่อง สัพพะเนี่ยแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ยูแปลว่าปัญญาใช่ไหมแปลว่ารู้ ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องนรกก็เพื่อให้เรารู้แล้วเกรงกลัวระวังอย่าให้พลาดนะ อย่าไปได้จะดี ถ้าไปได้ก็ไปคนเดียวอย่าชวนคนอื่นไปด้วย
ไปคนเดียวเหงา
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเพื่อนใหม่เพียบเลย นรกนี่แน่นที่เห็นไหมเมื่อเช้านี้อาจารย์รุปัตยังพูดอยู่นะ พอวันโกนวันพระท้าวสักกะเทวราชมาตรวจดู วันพระนี่ใครมาวัดเว้ยไอ้จิ๋ว ไพลินอ่ะสองคนโอ้ตายแล้วนางฟ้าจะมีแค่สองแต่นรกโอ้โหเพียบเลย ท่านบอกก็สลดใจว่าโอ้ ของเราบริวารเราทำไมลดลงทุกปีทุกปี เขาจะมา รู้ว่าจะดูตอนไหนดูตอนวัน อุโบสถจะมาเช็คว่าใครหนักแน่นในใจบุญสุนทานรักษาศีลบ้างพวกนี้มีสวรรค์เป็นที่ไป แต่พวกที่ไปนั่งเล่นไพ่กินเหล้าอยู่ปากซอยเนี่ยเขาก็จดนะ เขาก็จดใส่หนังหมาเลยนะไม่ใช่ทองคำนะพวกนี้ไม่ปรารถนาหรอกไม่ได้ไปอยู่เขาหรอก อ้าวต่อนรกนะมหานรก มีแปดขุม อุสธนรกได้แก่นรกขุม ย่อยลงมาจากมหานรกเรียกว่า จูระนรก รวมทั้งหมด ห
ร้อยยี่สิบ
นึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม ยมโลกอีก ยมโลกนรกสามร้อยยี่สิบขุมโลกตนรก หนึ่งขุมเออมีขุมเดียวทำไมมันมัน มันมันแยกออกมาจากจากผู้อื่นเขา
โล
ที่จริงเขามีภาพชัดนะมันมีผมรู้เขาเรียนแบบว่าประธานสอบไปถาม มาเคยเรียนสมัยก่อนภาพอย่างนี้เด็กนักเรียนมันมีหลายรุ่นตัวเล็กๆถึงสิบสามสิบสี่เด็กฉีกเอาไปว่าก็มี สมมติเอานะนี่สมมติว่านี่เป็นมหานรกนะ มหานรก มหานรกมันมีแปดขุมนะอย่างนี้แปดขุม ถ้าว่าท่านแบ่งออกอย่างนี้ มีเยอะกระบาดใช้ไม่ได้ ของใหม่นะเนี่ย
พระอาจารย์แพ็คละยี่สิบบาทเอาแค่นี้แหละเขียนดอก
มันแห้ง
ตามนำมา
เห็นไหม อย่างนี้นะ
นั่นเราเราที่บ้านนี้
นี่มหานรกอย่างนี้มันยิงแปดขุมจะมีชื่อหมดเลย มีประตูทั้งหมดก็สี่ประตู
สี่ที่
อ่าสี่ทิศเลยสี่ประตูเลยนี่ประตูเปิดปิดได้นะ ก็จะมีนรก
บริวาร
บริวารมันจะล้อมรอบอย่างนี้นะ ข้างละสี่ สอนเด็กเด็กสอนเด็กต้องสอนอย่างนี้นึกภาพไม่ออกใช่ไหม หลวงพ่อวาดให้ดูหน่อย นี่ประตูเข้าออกนี่ประตูนี่ประตู นี่ประตู แล้วนี่ยังมีพวกนี้ยังมีบริวารอีกสิบ นี่ละสิบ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 สิบมันจะมีนะอันนี้ก็มี ข้างข้างละสี่รอบรอบ พอนึกภาพออกอ่านไปมันจะได้ไม่งงมันจะได้เรียน วันนี้พาบังไป ทัวร์
นรก
พาไปทัวร์ วันหลัง พอทัวร์นรกเสร็จแล้วก็จะทัวร์ สวรรค์มันอยู่ในนี้เลยหมดเลยเล่มนี้เล่มเดียว ในมหานรกแปดขุมนะ มี ขุมที่หนึ่งเรียกว่าสันชีวนรก สันชีวนรกจำชื่อเลยนะจดก็ได้นะแปดขุม เราจะได้จำขึ้นใจว่าโอ้น่ากลัวขนาดนี้สันชีวนรกเป็นที่อยู่ของสัตว์นรกที่ต้องถูกทรถูกประหารด้วยอาวุธมีดาบเป็นต้นฟาดฟันให้ตายแม้ถูกฟันตายแล้วกลับ เกิดขึ้นมาอีกและต้องถูกฟันให้ตาย ลงอีกเป็นเช่นนี้ ไปตลอดเวลา มีวินัฏฐะพระเจ้ารับรองว่าสังปูนับปูนังชีวันติเอถาติสันชีโว สัตว์นรกทั้งหลายย่อมเป็นอยู่ในนรกนั้นบ่อยๆเหตุนั้นนรกนั้นชื่อว่า สันชีวะเพราะเกิดและตายเกิดและตาย มันอยู่อย่างนั้นทรมานตายฟื้นได้ยังไงไอ้เรื่องอย่างนี้เรื่องมันแปลกๆอ่ะวันนั้นไป แม่สอด ไปแม่สอดยอมศิรินที่เขาจัดให้พระไปทั้ง รถบัสตั้งสามสี่คันนะหลวงพ่อพันก็ไปด้วย ไปเข้าไปพักที่โรงแรมแล้วเขาก็จะมีคอร์สให้ไปพระไปไปเข้าสปาเขาเหมาให้ด้วยนะ น้ำแร่ไปแช่ไอ้ที่มันไหลลงเนี่ยมันเป็นน้ำอุ่นนะแต่เชื่อไหมน้ำอุ่นนะหลวงพ่อ น้ำอุ่นจะมีแมงไอ้ อยู่น้ำร้อนๆได้ว่ายว่ายพระมายืนดูโอ้ มันทำไมไม่ตายพวกเรามือจุ่มแล้วก็มือขึ้นรีบขึ้นใช่ไหมแต่มีแมงลอยอยู่ตรงน้ำอุ่นๆ ไม่รู้ ก็เป็นสัตว์น้ำตัวเล็กเป็นแมงคล้ายๆไอ้ลูกน้ำแต่ไม่ใช่เป็นตัวใหญ่หน่อย เหมือนแมง เหมือนยุงเหมือนอะไรนี่นะแต่อยู่ในน้ำร้อนน่ะ น้ำมันมีหินเรามาดูมันไต่อยู่ในก้อนหินร้อนๆน่ะ อยู่ในน้ำเลย ไอ้สัตว์ประเภทนี้ก็ยังมีอยู่ เอาแล้วปลาอยู่น้ำเค็มอย่างนี้เราก็มันเกิดเกิดน้ำเค็มโตในน้ำเค็มเห็นไหม ลองเอาปลาบ้านเราไปปล่อยน้ำเค็มโยนลงไปแป๊บเดียวลอยขึ้นแล้ว มันคนละสายพันธุ์มันกรรมมันจะจำแนกว่าให้พวกนี้อยู่อย่างนี้นะเอธิโอเปียเห็นไหม ตากแดดต้นไม้ก็มี วันๆก็อยู่ลำบากเขาก็อยู่ได้นะ ก็คลอดออกมาอุแว่มันก็อยู่อย่างนั้นมันก็อยู่ได้ สัตว์หิมะอย่างนี้นะเกิดอยู่กับน้ำแข็งก็อยู่ได้ แปลกไหม สัตว์โลกใบนี้ทำไมแปลกจังเลย หนอนอยู่ในหลุมคูดอยู่ในพวกนี้เห็นไหม มันไม่ได้เกิดที่สะอาดเกิดอย่างนั้นแหละก็โตอย่างนั้นนะเจริญเติบโตนั้น
อย่างที่พระอาจารย์หมอเสดูนะ
เออนั่นแหละ
หิวขึ้นมาแล้วไปเอาวัวเยี่ยวออกมา
โอ้ดีใจเห็นวัวเยี่ยวเอาหน้าไปลองได้กินน้ำหน่อยเพราะอดมาหลายวันนะเยี่ยววัวนะแย่งกันทุบตีกัน
เรายังคิดว่าเออเป็นเราจะไปกินได้ยังไง
เออไม่มีน้ำกินนะ
แต่พอกลับ
พอเรามาศึกษาเรื่องนรกเราเห็นโอ้โหมันก็อยู่ได้ ชีวิตมันเพราะมันเป็นอยู่ชีวิตมันเป็นอย่างนั้น